ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นงานเลี้ยง อาจจะเป็นงานเลี้ยงบริษัท บริษัทจัดงานเลี้ยง งานเลี้ยงวันเกิด งานเลี้ยงแซยิด อากงอาม่า งานเลี้ยงผู้หลักผู้ใหญ่ งานแต่งงาน งานแต่งงาน งานเลี้ยง งานเลี้ยงครบรอบ งานเลี้ยงครบรอบ วันเกิดบริษัท บริษัทก่อตั้งมา10 ปี งานเลี้ยงรวมรุ่น งานเลี้ยงรุ่น ไพ่ไม่ดีเลยอะ มีปัญหามืดแปดด้าน ฝันว่าได้ไปงานเลี้ยง เป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะกำลังมีปัญหาชีวิตมืดแปดด้าน มีคนมาชวนท่านน่ะไปทำงานด้วย แต่ท่านน่ะลังเลที่จะ ทำ ในด้านความรักเนี่ยท่านก็เกิดความลังเลอยู่เหมือนกัน ในด้านความรักนะ ท่านเกิดความลังเล มีความลังเลในเรื่องความรัก ไพ่3ใบดี3ใบไม่ดีอ่ะท่านจะมีปัญหาเนี่ยเรื่องความรัก ลังเลแล้วก็มืดแปดด้าน มีเกณฑ์จะได้เงินจากคนอายุน้อยกว่า จะได้รับข่าวดีจากทางไกล ท่านเป็นคนเก่ง แต่พึ่งพาใครไม่ค่อยได้ เป็นคนเก่งมีความสามารถ ท่านเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถ แต่จะพึ่งพาใครเนี่ยยาก ตอนนี้ท่านกำลังเผชิญกับปัญหาที่มืดแปดด้าน ณ เวลานี้ ณ เวลานี้ ณ เวลานี้ตอนนี้ท่านกำลังเผชิญกับปัญหาที่ มืดแปดด้าน ท่านกำลังเผชิญกับปัญหาที่แบบ ไม่รู้จะแก้ไขยังไง ท่านเหมือนคนตาบอด มีคนชวนท่านน่ะไปทำงานด้วย แต่ท่านก็เข้าไปแค่ครึ่งตัว ท่านไม่แน่ใจ ท่านกลัวโดนหลอก บทสรุปนะคะ บทสรุปนะ คือ เหมือนคุณน่ะ มีปัญหาทั้งเรื่องความรักปัญหาส่วนตัว แล้วก็ปัญหาในการทำงานร่วมกับคนอื่นที่คุณน่ะไม่อยากทำงานร่วมกับใครเพราะคุณกลัวโดนโกง คุณไม่ต้องการทำงานร่วมกับใครอ่ะคุณกลัวโดนเขาโกงคุณพอใจที่คุณจะทำงานของคุณเอง คุณพอใจที่คุณจะทำงานของคุณเองแล้วก็มีลูกค้า แล้วก็มีเพื่อนคอยช่วย คุณพอใจที่จะให้เพื่อนน่ะช่วยงานแล้วก็ทำของตัวคุณเองคุณไม่มั่นใจว่า มันเหมือนกับว่าจะมีคนมาชวนคุณน่ะไปหุ้นทำธุรกิจด้วยจะมีคนมาชวนคุณให้ไปหุ้นทำธุรกิจร่วมด้วยแต่คุณน่ะไม่ไว้วางใจ คุณไม่ไว้วางใจคุณต้องการที่จะทำของคุณเอง คุณต้องการให้ลูกค้าเนี่ย มาติดต่อคุณโดยตรงอาจจะมีเพื่อนช่วยบ้างแค่นั้น นี่คือสิ่งที่คุณคิดเลขนำโชคเลขนำโชค6996 6996ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูนะคะกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้นนะคะเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ